หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน ดิฉันราตรีหานตระกูล จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมจังหวัดลำพูนค่ะ วันนี้มีโอกาสที่จะได้ นำผู้ที่เคยเข้าค่ายสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็เขาได้นำวิธีการกัวซาไปดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็พบว่าได้ผลดี คือทำให้เขาเนี่ยสบายขึ้นนะคะ โอกาสนี้เราก็จะ ได้ขอเชิญเข้ามาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ว่าเขาเนี่ยได้เอาวิธีการกัวซาเนี่ย เอาไปทำยังไงบ้าง เวลาใดบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ขอเชิญแม่ทองแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้ากุยทองการทาทรัพย์เจ้า อยู่บ้านโฮ่งเจ้า ข้าเจ้าเคยไปอบรมแพทย์วิถีธรรมมาเจ้า กัวซาแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเก่ามา ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะเจ้า เคย เคยปวดเข่าปวดขาเนี่ยนะเจ้า แต่ก็มาไปไปอบรมมาแล้วก็มาทำ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะเจ้า ที่บวมที่ปวดนี่ก็ดีขึ้นเจ้า แต่ที่แน่ๆก็คือหัวเข่าอ่ะหายบวมเจ้า
อันแต่แต่กี้แม่ทองว่าอ่าเข่าบวมอีเนาะเข่าบวมแล้วก็ที่ว่าใช้วิธีกัวซาและดีขึ้นอีนะ
เจ้า เจ้า
คือคือก่อนหน้าที่จะมาใช้วิธีก่อนหน้าที่จะมาใช้วิธีกัวซานี่เนาะอันเดิมนั้นก้อนมันแข็งหรือว่าก้อนมันมัน
เจ้า ก้อนมันบะ มัน มันรู้สึกว่าเหมือนก้อนเนื้ออะไรอย่างสักอย่างแต่
อืมอืมอืมจะว่าแข็งก็มาแข็งจ้ะ
จะว่าแข็งก็บ่แข็งเจ้าแต่รู้สึกว่าเป็นก้อน
จะว่าอ่อนก็บ่ใจ เออรู้สึกว่าเป็นดีขึ้นก่อดีไปหาหมอนี่ดีขึ้นไหม
ไปหาหมอก็ดีขึ้นแต่มันบ่หายบวมอะเจ้า อ๋อมันบ่หายบวม
อ๋อ
แต่ที่เป็นก้อนเป็นก้อนที่เรารู้สึกว่าตอนที่เรากัวซา ตอนที่หลังจากหมอหายนัดแล้วอีเนาะเจ้า
อืม
ก็ยัง ยังบวมอยู่ ยังบวมอยู่ แล้วก็ตอนที่มาอบรมแล้วก็มาทำกัวซาเนี่ย
อืม
มันบวมมากเลย แล้วก็แต่มันเหมือนมันเป็นก้อนอะ เป็นก้อนอยู่ที่เข่าเนี่ยเจ้า
อืมอืม อืมอืม
คือแล้วก็เราก็มากัวซา แล้วก็ใจ ใช้ไม้กัวซาเจ้า
อืมอืม
อันกัวซาเข้าไปเข้าไปละลายก้อนมันเข้าไปติ๊ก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 เจ้า
อืม
จนจนเนื้อก้อนนี่เขาซ้ำว่าก้อนนี้มันหายไปไหนหายไปไหนนะเจ้า
อืมอืม
แล้วมันก็หายบวมไปก้อนอยู่ใกล้ๆกับสะบ้าหัวเข่านะเจ้า
เดิมอ๋อ อืมอืมอืม
อ่า เหมือนอย่างกับเอ๊ะก้อนเนี่ยข้างนี้ยังบ่มีเนาะเขาซ้ำของคนเดียวนี่นะซ้ายยังบ่มีแต่ข้างขวามันต่างกันนะเจ้า
อืมอืม อืม อ๋อมันต่างกัน แล้วแล้วแล้วนอกจากบวมแล้วยังเจ็บด้วยเจ็บเจ็บก่อน
บ่เจ็บแต่มันชาลงน่องอะเจ้าเออแต่มันนั่งพับเพียบบ่ได้
อ๋อ เออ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 
เออนั่งพับเพียบบ่ได้เจ้าแต่รู้สึกว่าบัดเดี๋ยวนี้กัวซาไปกัวซาไปก้อนนี้เหมือนมันละลายอะเจ้ามันละลายแล้วก็เมื่อก่อนนี่เคยเหยียดเท้าขวานี่นะมันบ่มันบ่มันบ่แต้บ่สนิทเลยเหมือนข้างซ้ายข้างซ้ายนี่มันจะเหยียดแล้วมันจะ
เจ้าเจ้า เจ้า อืม
มันจะติดพื้นเนาะแต่ข้างขาเนี่ย
อืม
เอามือเขาใส่ลงไปอ่ะมัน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 ใส่เข้าไปได้แต่ตอนเนี้ยมัน มันหายบวมอะเจ้ากัวซาไปกัวซาไปนี่หายบวมแล้วก็พอเขาเหยียดไปเนี่ยมันก็มันเหมือนข้างซ้ายไปเลยอะเจ้าเออมันเหมือนกับข้างซ้ายคือติดสนิทกับ
อืม อืมอืม อืม เอ่อพื้น
เอ่อกับพื้นไปเลยอะเจ้าอืม
อ๋อเออเออ
แล้วก็
ถ้าตอนที่ไปหาหมอนี่ใช้เวลา
เป็นปีเป็นประมาณสองปีเจ้า
เออเป็นสองปีเออประมาณสองปี
สองประมาณสองปีต่อจากนั้นก็บ่ไปหาหมอเลย
แล้วก็แล้วแล้ว เออแล้วแล้วมันบัดดีขึ้นนี่เนาะ
เจ้าบ่ดีขึ้น
บัดดีขึ้น แล้วแล้วแล้วเวลามาทำกัวซานี่มันมันมันใช้เวลาเมินก่อน ที่ที่ที่ว่ามันดีขึ้นอะ แผ่วสองปีก่อน
ก็ก็บ่ถึงเตื้อเจ้าก็บ่ถึงเตื้อเจ้าบ่ถึงเตื้อ
เอามาถึง อ๋อ
แล้วก็
มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ทอมาได้ตันสังเกตว่ามันมันเมินบ่เมิน
มันดีขึ้น อืมบ่บ่บ่ทันได้สังเกตแต่รู้สึกว่ามันดีขึ้นตอนที่มันหายบวมอะเจ้า
เออ เออเออเออ
ตอนนี้เข่าขวากับเข่าซ้ายนี่มัน มันจะเหมือนกันละเกือบเหมือนกันละเจ้าเกือบเหมือนกันละ
อาจจะเหมือนกันละเออเออเออบ่บวมละ
บ่บวมละ
อืมอืมก้อนก็หายไปละ
เมื่อก่อนมันจะบวมก้อนนี้ก็มันมีจะมีตันเนี่ยใกล้ๆกับแต่ข้างเนี้ยเปิ้นบ่มีหันก็ข้างที่เปิ้นบ่เจ็บนะเจ้าข้างซ้ายนี่บ่มีเลย
อ๋อ เออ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 
แต่ข้างขามันจะมีก้อนอยู่ตันเนี่ยเจ้า
อืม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 
ค่ำมาเขาก็จะเข้าที่นอนอาบน้ำอะไรอย่างเสร็จจะเข้านอนก็
เออเออ
ดูทีวีไปกัวซาไป
อืม อืมอืมอืม
ที่ไหนเป็นก้อนก็ขยี้เข้าไป
อืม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 
เจ้า ขยี้ลงไปจนถึงอุ้งเท้าสองข้างเลยเลยอะเจ้า
อ๋อ
อ่า ขยี้ที่ไหนเป็นก้อนว่าเอ๊ะข้างนี้บ่มีข้างนี้เป็นก้อนก็ขยี้ขยี้ขยี้
อืมอืม ขยี้ เออเออเออ
แล้วก็กัวซาลงลงไปติ๊กติ๊กตึง
อืมอืม ขยี้แหงก่อนไม่ไม่ท้อง
ขยี้จนรู้สึกว่าเจ็บอ่ะ
อ๋อเอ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 อ
อืมจนรู้สึกว่า อืมอยากจะได้ให้มันละลายบ่มีแล้วจ้ะ
อ๋อ
เกือบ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 บ่มีอะจ้ะแต่เนี่ยนะหัวเข่าสองข้างนี่ก็จะ
เจ้าเจ้าเจ้า อืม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 
จะเต้ากันละนั่งเหยียดอีกก็พื้นเอามือล้วงอีเข้าไป
อืมอืม
บ่ได้ละ
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนนี้โกเอะ เมื่อก่อนหัวเข่าหันเนี่ยจะเอะ
อ๋อเอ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 อเดี๋ยวนี้เอามือสอดเข้าไปก็พอจำได้ละแนบกับพื้นละ
อ่าข้างนี้นะข้างขวาเนี่ยจ้ะ อ๋อจะบ่ได้ละแนบกับพื้นละ
อ๋อเออเออ
แนบกับพื้นแล้วจะ อันนี้ก็คือสู้กับตัวเก่าว่า
อืม
โดยที่ยังจากหมอแล้วก็ตึงบ่กินยาอย่างเลยจ้ะ
อ๋อ
ปีปีนึงจะบ่กินยาพาราจะบ่ค่อยกินยา จะบ่ค่อยกินยาแก้ปวดอย่างเงี้ยจ้ะบ่กิน
อ๋อ อ๋อ อืม
รู้สึกกับตัวเก่าว่าบ่ค่อยกินยาคือกลัว
เจ้า แม่ทองนี่เป็นตัวอย่างเนาะ
กลัวมาก
เป็น เป็นตัวอย่างที่ว่า ขยันนะ ขยันกัวซานะ
ขยันขยันมาก
เออ
ขยันทุกคืน
เออ ขยทำทุกคืนเลย
ทุกคืนทำทุกคืน ข้างขานี่ทำทุกคืน
ทำทุกโอ้
ข้างหลังก็ทำทุกคืน ข้างหลังนี่กัวซาบ่ได้ก็
เออๆเออ
ใช้มือที่สามเนี่ยจ้ะ
ๆ เออ
เอา
ไอ้ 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 ไอ้ที่ว่า ที่ว่าใช้ ใช้มือที่ สาม ทำ ทำอย่างอี้นี่น่ะ
จะ
อัน คือ คือมันเป็นท่านั่งหรือท่านอนนะเนี่ย
ท่านั่ง
อ๋อ
ท่านั่ง
ทำท่านั่งก่อน
ท่านั่ง
แล้วแล้ว
ทำท่านั่ง
แล้วค่อยนอน
แล้วค่อยนอน หายใจสะดวก
อ๋อ ๆๆ อือ ๆ
หายใจสะดวกขึ้น ข้างหลังเนี่ยบางเรากลางวันเราบ่ได้พักเนาะ
เออ ๆ ๆ
เราต้องทำงาน
เออๆ ๆ
แล้วก็ยกหนักห้องอะไรอย่างห้องเนี่ยจ้ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
มันจะมีชาๆเหมือน เหมือนกับก้อนอะไรอย่างอะอยู่ข้างหลังเขาเนี่ย จ้ะ
อ๋อ แต่ก็มันเป็นก้อน
แต่ก็มันเป็นก้อน รู้สึกว่าเขายกหนักกล้ามเนื้อจ้ะ
อือ ๆ ๆ
มันเป็นอาจจะเป็นกล้ามเนื้อเนาะเจ้า
อ๋อ เออๆ ๆ อะ เวลาทำนี่ทำ
เอา
ทำแบบขูดเนี่ย นอกผ้าก็ว่าในผ้า
ในท่าเลยจ้ะ เอาล้วงเข้าไปข้างหลังเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ในผ้าเลย
ในห้องในที่เขานุ่งนอนนั่นน่ะจ้ะ
เจ้า
อาบน้ำอะไรอย่าง
เจ้า
แล้วก็จะนอนแล้วเหนื่อยนะ
เจ้า
ก็เอาใส่ยาก็ อืมมันเขาขี้ค้านขอปะเนาะ มันไปยาการกันแต่
<chuckles>
<laughs> ใจคนเดียวเจ้า แล้วก็นอนรู้สึกว่า
เจ้า
หายใจสะดวกโล่งขึ้นน่ะจ้ะ
อ๋อ
อืม
คือ คือ คือแม่ทองเป็น เป็นชาวสวนเนาะ แฟนแม่ทองก็เป็นชาวสวน
เนี่ย อ่า
เปิ้น เปิ้น แฟนเปิ้นก็ไปทำงานมาเออเหนื่อยเหนื่อยก็
เหนื่อยหน่อยเนาะเออ
ก็เกรงใจกันอีเนาะ
มันเกรงใจกัน
ก็เลยช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเอง
คือ คือ คือพ่องพึ่งตนจริง ๆ นะ
จ้ะ
คือพึ่งตนจริง ๆ
ใจไม้นี่ก็ใส่ตั้งงอนเนี่ยกะ
อ๋อ ๆๆ
คนเดียวแถวหัว
ๆอ๋อ ๆ ๆ เออ แสแสแสดงว่าไม้
เอาหัว
สอง อันเนี่ย ตึงตึงตึงจะอยู่อ๋อ
อืมต้องมีในที่นอน <laughs> เออ
ตึงมีในที่นอนหั้นน่ะเนาะ
อ่า
อืม จะเข้านอนก็ทำให้ก่อนแล้วก็นอน
ต้อง เดี๋ยวเข้านอนกันแล้วอ่ะ
อ๋อ
ทำเรียบร้อยแล้วก็
หัวหัว หัวเข่านี่ก็ทำท่านอนหรือทำท่านั่ง
ทำท่านั่ง
อ๋อทำท่านั่ง
ทำท่านั่ง ถ้าเหยียดเรียบร้อยแล้ว
เออๆ
เนาะเหยียดเรียบร้อยแล้วก็เอาลงมาก็
ๆเออ เออ ๆ
ถ้าจะขูดจนแต้ๆก็คือเขาเป็นเบาหวานอยู่เนาะก็กลัวมันช้ำอะไรอย่างเงี้ยจะ
เออ อ๋อๆ
อ่าแต่ก็ทำทุกคืนก่อนจะนอน
ๆ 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 อ๋อๆ อ๋อเออๆ
อุ้งเท้านิ้วเท้าเขาเนี่ยนะจะ
ๆ ๆ ตั้งพับเพียบ
เดินนะที่ไหนก็ถึง
อ๋อเออๆ
เจ้า แต่ก็บาดเจ็บแล้วนะเนี่ยบะมีรู้สึกว่าเจ็บ
ๆ อือๆๆ
แต่ก็ข้ามมาก็กลัวซาอยู่เจ้ายอมรับว่าทำทุกคืน
อือ ๆๆ อือ ๆ
เจ้า
คือ คือ คืออายุเมื่ออี้แล้วก็ แล้วก็ทำอันนี้ แล้วก็มัน มันดีขึ้นโดยที่บ่ต้องกินยาเนี่ย
เนี่ย
แม่ทองรู้สึก
เป็นคนขี้เกียจกินยามาก
อ๋อ
กลัวมาก <laughs> ก็ยาเบาหวานนี่ก็ถึง
อ๋อ
<laughs> เนาะอ่าเจ้า
เออ เบา เบา เอ่อ ยาเบาหวานนี่ยังกินอยู่
ยังกินอยู่เจ้ากินอยู่
อ๋อแต่แต่อันนี้เนี่ยบ่ได้กินยาแล้ว
ยาแก้ปวดนี่บาบากินเจ้า
เออ เป็นจะไดพ่องบ่ได้กินยาแก้ปวดดีใจก่อ
ก็บ่เป็นหยังอะเจ้ารู้สึกว่า
อื ม
ท้องไส้เขาก็บ่เป็นหยังเนาะ
เออ ๆ ๆ เออ
หน้าตาก็บ่บวม
เออ
นิ้วตีนนิ้วมือเขาก็บ่บวมเนาะเขาเขาบ่กินยาเจ้าเขาบ่กินยา
เออ อ๋อ เออ
ยอมรับว่า ประจำเป็นนี่จะบ่กินเลย
น่า น่า น่าน่าดีใจเนาะที่ว่า
ปีปีหนึ่ง
เอ่อ มี มีวิชาเนาะ
อืม
ถ้ามันปวดขึ้นมา มันเป็นก้อนขึ้นมานี่ก็สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองแต่
อืม หายเลยน่ะ ทำอืม
อืมอืมๆ
รู้สึกเลยอะว่าที่เนี่ยเป็นก้อน
อือ ๆ อือ ๆ ๆ
เป็นตอนที่มันบวมๆหั่นน่ะเจ้าตอนที่จะไปก่อนจะถึงที่จะเพิ่นจะมาอบรมนี่น่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ เออ ๆ
รู้สึกว่ามันเป็นก้อนนะเจ้า
เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมเนี่ย ถ้ามันมีความรู้สึกว่าเป็นก้อนเนี่ย ถ้าเราไปขูด ๆขยี้
อืมขยี้ขยี้มันน่ะ
ๆ เอ่อ ขูด ๆ ขยี้ ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เนี่ย
ฮะ
ก้อนเนี่ยมันจะค่อย ๆ หายไป
ฮะมันหาย
อืมมันค่อยๆเออๆ
อันนี้รู้สึกกับตัว ตัวข้าเจ้าเลยว่า
เออ
มันหายอะเจ้าก้อนเนี่ยก้อนที่มันอยู่เนี่ยมันหายแล้วมันก็นิ่มขึ้นนะเจ้ามันนิ่มขึ้นมาเลย
อืมอือๆ อือๆ อืมอือ อือๆ
ตอนแรกๆที่ก่อนเราจะกลัวซาหั้นนะเอ๊ะมีก้อนอะไรอย่างขึ้นมาตรงนี้อะเนาะ
อือๆ อือๆ
เจ้า
ๆอืม
เรารู้ว่าเราเรามีก้อน
เออ ๆ ๆ
แต่คงจะเป็นก้อนเนื้อธรรมดาเราเนี่ยเนาะมันถึงหายไปอะเจ้า
อืม ๆ ที่จริงแล้วมันเป็นกล้ามเนื้อเกร็ง กล้ามเนื้อนี่เกร็งตัวเพื่อเอาพิษออก อีเนาะเออ ๆมันมีลักษณะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ เจ้า
แล้วเราเนี่ยเคยชินกับการที่ว่าเวลามันเป็นก้อนเนี่ย เราก็อาจจะ อันที่หนึ่งคือเรากลัวมันร่างเป็นก้อนใหญ่นักขึ้นก้าอีเนาะ
เนาะ
อันที่สองก็คือว่า เอ่อ มัน ที่ ที่ว่ามัน เอ่อ มันเป็นก้อนที่เรา เราบ่ลั่งจะได้ไปหาหมอ หมอถ้าจะผ่าเหียก้า อะ อย่างงี้ เรา เรามักจะคิดอย่างนี้เนาะ
เจ้า
แต่ทีนี้ อัน ถ้าเราได้ทำกัวซาแบบขยี้ขยี้เนี่ย ขยี้ขยี้ไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆเนี่ย เอ่อ มันก้อนนี่มันจาก จากที่ว่ามันแข็งหรือรู้สึกเป็นก้อนเนี่ยมันจะนิ่มๆเนาะ
เจ้า
แล้วก็
มันจะละลาย
จริงๆในที่สุดมันจะหายไป
อ่ะมันจะละลายไปเลยอ่ะ
เอ่อจะหายไป ซึ่งมันจะมากจะน้อยหรือหายไปเร็ว เร็วหรือว่าช้าแค่ไหนนี่อยู่ที่กับความขยันนะแม่ทอง
ความขยันความขยันความดูแลเอาใจใส่
<laughs> ว่า เออ ๆคือ
อ่า
คือว่าเรา เราจะมี เอ่อ เรา เราจะขยัน เอ่อ ทำแค่ไหนนะ
เจ้า
เนื่องจากว่าเราต้องร่างกายเรารับพิษอยู่ตลอดเวลา มีพิษเกิดขึ้นตลอดเวลาอีเนาะ
เจ้ารับผิดตลอดเวลา เจ้า
ถ้าเขาทำอันนี้แล้ว
ยืนนะข้าเจ้าเนี่ยเป็นคนยืนทั้งวันน่ะ
อ๋อ
ทำงานยืนน่ะเจ้า
อ๋อๆๆ
ทำงานยืนทั้งวัน
กินทั้งวันอ๋อๆ
มันยืนทั้งวัน แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะหัวเข่าเนี่ยมาเวลาเรายืนนะเราจะรู้สึกทันทีว่าเข่าเราข้างขวาเนี่ยจะใหญ่
เออๆๆๆ
เออจะใหญ่
เออ
แล้วประเดี๋ยวเนี่ยมันใกล้เคียงกันละ
เจ้า เจ้า
เจ้า
เจ้า
ดีขึ้นมาก
เจ้า
ดีขึ้นมากแต่ต้องใช้เวลาอยู่
คืองานเนี่ยเราเราจะไปหยุดเนี่ยมันได้เนาะ แต่เรายังทำพฤติกรรมเดิมๆอยู่เนี่ย
เจ้า เจ้า
ทีนี้พอมันจะ เอ่อ จะ จะ จะเจ็บจะปวดมากา หรือรู้สึกว่ามันจะเป็นก้อนเนี่ย เราทำวิธีนี้แล้วมันสามารถจะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองเนี่ย แม่ทองพอใจไหมอย่างเงี้ย
เจ้า พอใจเจ้าพอใจค่ำมานี่ก่อนนอนนี่จะทำทุกคืนมันมันถ้าจะย่ามไปแล้วก็เนาะมันถ้าจะเคยชินปวดบ่ปวดก็ทำไว้ก่อน
<laughs> อืม เออๆ ๆ ๆเออ เออๆ
คือเคยเป็นตะคริว
อ๋อ
เคยเป็นตะคริว
เออ
ก่อนเขาจะลุกตอนเช้านี่นะจ๊ะ
ๆเจ้า
ก่อนจะลุกสักตีสามตีตีสองตีสามนี่
ๆแล้วแล้วตอนนี้ตะคริวเป็นอยู่ก่อ เป็น
ตอนนี้หลายเดือนแล้วจ้ะบ่เป็นบ่เป็นเจ้าคือค่ำมาเขาต้อง
อ๋อบ่เป็นตะคริวอ๋อ
ทำทุกคืน
เจ้าเจ้า เออเออเออและและแล้วเราก็ตื่นเช้ามาเราจะบ่เป็นตะคริว
กันมันบ่ให้มันเป็น เราจะบ่เป็นตะคริว เมื่อก่อนนี้ก่อนเราจะลุกมาก่อนตีสี่เนี่ย
อ๋อเจ้าเจ้า เจ้าเจ้า
เวลาเราจะพลิกเนี่ยก่อนเราจะลุกเนี่ยมันเอาละ
เจ้า
มันจะขึ้นตรงหน้าแข้งเราเนี่ย
เจ้า
ตรงกันเนี่ย
อ๋อ
บ่ซ้ายก็ขวาบ่ซ้ายก็ขวาเจ้าเป็นมัดเป็นมัดเลยอะเจ้า
เจ้า อืม อืมอืมอืม
แต่บัดเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าหลายเดือนแล้วบ่เป็นเจ้า
อืมอืม อืม
มันต้องขูดอุ้งเท้า
เจ้าเจ้า
อ่า
เจ้า
หลังเท้า อุ้งเท้าขูดหมดอะ
ท่าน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 ผู้ชมจะพบว่าวิธีการกัวซาเนี่ยช่วยแก้ปัญหาให้ คือกับเอ่อ คือกับเฮาเนาะคือคือช่วยบรรเทาอาการเจ็บเจ็บป่วยได้นะเจ้า
เจ้า โดยที่เราบ่ต้องพึ่งยา
อ่าโดยที่เราบ่ต้องพึ่งยานะก็ก็กรณีกรณีหลังเนี่ยที่ว่ามันอาจจะรู้สึกว่า
เจ้า
เอ่อ เอ่อ ปวดหรือหรือหายใจอึดอัดอีเนาะมันมันมันเหมือนจริงๆมันคือกล้ามเนื้อเกร็งตัวนั่นแหละเนาะ
อืม เจ้า
แต่พอเราขูดแล้วนี่คลายรู้สึกหายใจสบาย
คลายเจ้าคลาย
เออ แล้วก็ที่หัวเข่าเนี่ยบวมแล้วก็รู้สึกไปเป็นก้อนพอเราขูดขูดขยี้ขยี้ทำทุกวันทุกวันมันก็คลาย
เจ้า
แล้วก็ทำให้เอ่อหายบวมแล้วก็สามารถจะเดินได้
เจ้า
อ่าสะดวกเนาะแล้วก็เอ่อเหยียดขาอย่างนี้ก็สบาย
สบายแล้วเจ้า
สบายเนาะวิธีการกัวซาเนี่ยช่วยช่วยได้
อืม ช่วยได้เจ้า ช่วยได้
ช่วยได้
ถ้าเรา
เนาะ
ถ้าเรารักษาสุขภาพเราน่ะเจ้า
เออเออเออ
ถ้าเรารักตัวเก่าเราโดยที่เราบ่ใคร่พึ่งยาเอี้ย
อืมอืมอืม
เจ้า
เจ้า
ช่วยได้ ช่วยได้อย่างเยอะเลย
เจ้า อ่าเจ้าเจ้าเอ่อ
เจ้าช่วยได้อย่างเยอะ
ขอขอบคุณแม่ทองนะเจ้าที่มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้
เจ้า เจ้า
ขอบคุณท่านผู้ชมนะเจ้าที่ชมชมรายการแชร์ประสบการณ์ในในวันนี้นะเจ้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์